สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro วันนี้เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนราศีมังกรก็ดูได้ หรือผูกลัคนาวันเดือนปีเกิดแล้ว อยู่ลัคนามังกรก็ดูได้ เพราะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง สะดวกแบบลัคนาก็ดูแบบลัคนา สะดวกแบบราศีก็ดูแบบราศี แต่ถ้าใครในกรณีที่ลัคนากับราศีไม่ตรงกัน จะดูสองคลิปประกอบกันเพื่อความแม่นยำก็ได้นะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมฟังประกอบการตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส้มมะมา guideline ให้เฉยๆนะว่าในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สิ่งใดดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระวัง มาเป็นกำลังใจมาบอกมา guideline อะไรที่ดีก็ขอให้บังเกิดพลังงานบวกดึงดูดแต่สิ่งที่ดี ส่วนอะไรที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้ทุกคนตั้งสติ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ย่อมส่งผลดีกับคนราศีมังกรเองนะคะ ช่วงนี้นะ หลายคนก็มีความทุกข์ หลายๆคนก็มีปัญหา สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทเข้ามาได้ Facebook ส้มมะพยากรณ์ยินดีให้บริการ รายละเอียดจะอยู่ในกล่องข้อความนะคะ ชาวราศีมังกรที่มีปัญหาไม่สบายใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวทักแชท Facebook มาได้ และสำหรับคลิปนี้คนราศีมังกรลัคนามังกร เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอคนนี้ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์จะขอบพระคุณมาก เราก็สู้ชีวิตสู้โควิดกันมาจนถึงเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ชาวราศีมังกรทั้งดาวพฤหัสบดีและดาวราหู มาทับลัคนาจะกลับมาเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังติดอยู่ในใจสำหรับคนราศีมังกร ไพ่เก้าดาบหมายถึงคุณยังไม่มั่นใจในตัวเอง คุณกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง กลัวว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอน คิดกังวลกับอะไรหลายๆอย่างไปก่อนล่วงหน้า จนบางครั้งรู้สึกว่ามันจิตตก มันวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงจนเกินเหตุ จนทำให้คุณไม่กล้าที่จะทำอะไร กลัวไปหมด เครียดไปหมด กดดันไปหมด ระมัดระวังปัญหา โรคเครียด โรคประสาท หรือบางคนมีปัญหาไมเกรน ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดในสมอง ความดันโลหิตต้องระมัดระวัง หรือบางคนช่วงนี้อาจจะนอนไม่หลับหรือฝันร้าย คนราศีมังกรอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปเครียดมาก ถ้ามันอยู่กับบ้านแล้วมันเครียด มันคิดไม่ออกก็ลองเปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนที่ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนบรรยากาศ หลังวันที่ ห้า ธันวาคม ดาวเสาร์จะเข้าสู่เรือนราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดี หลายคนมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้าย มีโอกาสได้รับความโชคดีหรือมีข่าวดีเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องของการได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือหรือบางคนมีเกณฑ์ได้รับโอกาส หรือมีใครหยิบยื่นอะไรบางอย่างเข้ามา แต่หลายๆคนอาจจะต้องย้ายที่อยู่ หรือบางคนได้ย้ายงานมีเกณฑ์การเดินทางไกล งานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งโลจิสติกต่างๆ ขนส่งต่างๆ ประสบความสำเร็จดี ดังนั้นคนราศีมังกรที่ตกงานว่างงานมีเกณฑ์จะได้งาน แต่คนที่กำลังถามตัวเองว่าชอบอะไร รักอะไร อยากทำอะไร คือสี่ถ้วยบางครั้งคุณเป็นคนที่เงื่อนไขเยอะ เป็นคนที่คาดหวังสูง หรือเป็นคนช่างเลือกช่างฝัน อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่อยากได้ ไอสิ่งที่ได้มันก็ไม่ดี ไอสิ่งที่ดีทำไมฉันไม่ได้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันนั่งกอดอกเป็นทุกข์ อยากจะให้คนราศีมังกรถามตัวเองดูว่า แปดถ้วยเนี่ย อะไรมันคือความฝัน การเดินทางตามหาความฝันของคุณมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่คุณต้องมีคำตอบที่ชัดเจนให้กับตัวเองก่อนว่าคุณอยากทำอะไร คุณชอบอะไร เพราะฉะนั้นขอแค่คุณมุ่งมั่นกระตือรือร้น คุณจะได้รับโอกาสที่ดี เดอะสตาร์หมายถึงการได้รับการเติมเต็มในสิ่งที่มันขาดหายไป ขอแค่คุณกล้าคิดกล้าตัดสินใจออกจากกรอบจากตรงนั้น แล้วลงมือทำได้เลยชีวิตจะเป็นไปตามแบบแผนและจะสำเร็จ แต่อัศวินขี่ม้าถือไม้เท้า จะต้องมีมิตรแท้ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างสักคนหนึ่ง คอยให้คำปรึกษา คอยให้คำแนะนำ หรือคอยช่วยเหลืออะไรบางอย่าง แต่ Wheel of Fortune เนี่ยหมายถึงคุณจะต้องเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ ชีวิตชาวราศีมังกรตอนนี้ถ้าอยู่นิ่งจะไม่ค่อยดี คุณต้องแอคทีฟ คุณต้องกระตือรือร้น ต้องมุ่งมั่นหาความสำเร็จให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะมันไม่ได้ว่านั่งอยู่เฉยๆ นอนอยู่เฉยๆ แล้วความสำเร็จมันจะมา มันเป็นความสำเร็จที่ต้องมี action action หมายถึงการกระตุ้น หรือการกระตือรือร้น อยากประสบความสำเร็จ อยากได้เงิน อยากได้งาน อยากอะไรให้ลงมือทำแล้วอย่ากลัว แล้วไอ้การที่เราคิดเยอะไปก่อนล่วงหน้า มันจะทำให้เรารู้สึกว่าความกลัวนั่นแหละคืออุปสรรคที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดลบ อย่าคิดร้ายมองโลกในแง่ดี แล้วก็ถึงแม้ว่า ตอนเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจไปซะหมดทุกอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าคุณตั้งความหวังไว้สูง หรือคุณคาดหวังกับชีวิตมากเกินไป ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ perfectionist อะทุกอย่างมันต้องดีมันต้อง perfect มันต้องสมบูรณ์แบบ ส้มมาจะบอกกับคนราศีมังกรว่าโลกใบนี้มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ มันอาจจะได้อย่างมันอาจจะเสียอย่าง ขอแค่คุณจงพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่ จงพอใจในสิ่งที่คุณได้รับ แล้วคุณมองทุกอย่างให้มันเป็นการท้าทาย แล้วมองทุกอย่างให้มันเป็นโอกาส ท้ายที่สุดคนมังกร ส้มมะยืนยันฟันธง ยังไงถ้าคุณกระตือรือร้น คุณมุ่งมั่น คุณตั้งใจความฝันอยู่ไม่ไกล อย่างที่บอกมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาในระยะนี้ เดินทางที่หมายถึงการขับรถขับราหรือการนั่งรถนั่งเครื่องบินด้วยหนึ่งกับสองการเดินทางตามหาความฝัน เดินทางตามหาหัวใจรักอะไรชอบอะไร ลองทำสิ่งนั้น คนเรามันต้องมีสักอย่างหนึ่งแหละที่เราชอบแล้วทำแล้วมีความสุข ลองทำตามหัวใจคุณสักครั้งไม่ต้องกลัวนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินในระยะนี้เนี่ย มีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือมีโชคลาภโชคดีอะไรบางอย่าง มันเป็นช่วงเวลาของโอกาส แล้วมันเป็นช่วงเวลาของมันนี่ เงินอาจจะมีให้เปล่าให้ฟรี หรือบางคนมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะคะ หรือบางคนได้งานจากความกระตือรือร้น งานใหม่ๆ จ็อบใหม่ๆ หรืออาจจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างเข้ามา ใครรอคอยข่าวดีเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือ เงินกู้ เงินมรดก หรือใครมีปัญหาในเรื่องของการฟ้องร้องคดีความหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง มันอาจจะยังไม่คลี่คลายหรือจบเสียทีเดียว แต่มันจะมีข่าวดีเข้ามา โดยเรื่องของเงินเนี่ย ความเก่งความขยันของคุณก็ส่วนหนึ่ง ความเฮงของคุณก็ส่วนหนึ่ง ช่วงนี้มันไม่ได้มีดวงในเรื่องของการถูกหวยถูกลอตเตอรี่ แต่มันจะมีในเรื่องของความโชคดีบางอย่างทางการเงินที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอะไรที่คาดหวังผลประโยชน์หรือค่าตอบแทน อย่าไปคาดหวังสูง คุณคาดหวังร้อยมันอาจจะได้สักแปดสิบ มันอาจจะยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยในระยะนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันมันจะปวดหัวนะคะ จงพอใจได้เท่านี้ก็ดีแล้ว ปลอบใจตัวเองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ได้เท่านี้ก็ดีแล้วนะคะ โดยรวมการเงินถือว่าดี ใครที่เครียดใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินจะมีทางออกที่ดี จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย หรือจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ความรักช่วงนี้คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคู่ อาจจะเจอคู่จากถิ่นจากต่างถิ่นต่างแดน หรือพบรักต่างถิ่นแดนไกลอยู่ต่างที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ แต่มีเกณฑ์จะได้เจอคู่แท้ ขออย่างเดียวนะ คนราศีมังกรอย่าเลือกเยอะ เลือกเยอะระมัดระวังให้ดี อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ชอบ คุณเป็นคนตั้งสเปคไว้สูงไง คาดหวังอ่ะ มันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าไม่ได้แบบนี้ฉันไม่เอา อ่ะ งั้นก็อยู่บนคานต่อไป เพราะฉะนั้นความรักบางครั้งอย่าไปตั้งกฎ อย่าไปตีกรอบอะไรให้กับมันมาก อย่าไปสร้างเงื่อนไข ถ้ามันใช่ก็คือใช่จบเปิดใจนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์จะได้คนใกล้ตัว หรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เพื่อนนั่นแหละเป็นแฟน อันนี้ก็ลองดูแล้วกัน มีเกณฑ์จะได้เพื่อน หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆ หรือบางคนบางคู่บางกรณีอาจจะเจอรักต่างวัยอายุห่างกันหลายปี หรือในลักษณะที่ว่าเป็นรักข้ามรุ่น หรือบางคนรอคอยการกลับมาของแฟนเก่า มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าแฟนเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดี ส่วนในเรื่องของคนที่เป็น อ่า เป็นคู่กันอยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้ว ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกันหรอก แต่คุณชอบขี้หวง ขี้ ขี้หึง ขี้หวง ขี้ระแวง หรือบางทีคนราศีมังกรชอบคิดเยอะ คิดมากไปเอง เขาอยู่ไหนทำอะไรกับใคร ทำไมตอบแชทช้า ทำไมโน่นนี่ คือเป็นคนชอบจับผิด แล้วเป็นคนที่ชอบมโนเอาเอง คิดไปเอง คิดเอง เออเอง แล้วไม่สบายใจเอง เป็นทุกข์เอง อันนี้คือชาวราศีมังกร หรือบางครั้งเราไปคาดหวังอะไรในตัวเขา จะต้องมีเซอร์ไพรส์ จะต้องได้อันนั้น จะต้องทำอันนี้ พอคุณคาดหวังว่าเขาจะต้องทำแบบนี้ให้คุณน่ะ แต่พอเขาไม่เป็นไปดั่งใจคุณ กลับมาทุกข์เอง กลับมาเครียดเอง งอนเอง อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนราศีมังกรชิลๆบ้าง อย่าไปเครียด อย่าไปกดดันอะไรมากเกินไป จงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ จงภูมิใจ จงพอใจในสิ่งที่เราได้รับ แล้วคุณจะมีความสุข ไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไปกะเกณฑ์ แล้วชีวิตมันจะง่าย มันจะสบายกว่านี้ แล้วก็ เดินทางบ้าง ช่วงเนี้ยอยู่กับที่อยู่กับทาง แล้วมันเบื่อ มันเครียด มันเซ็ง หรืออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ ช่วงนี้เปิดหูเปิดตาบ้าง บ้านพยายามเปิดให้มันได้รับแสงสว่าง ผ้าม่านหน้าต่าง อย่าให้มันมืดมันทึบมากเกินไป ดูแลในบ้านให้แสงสว่างมันเข้ามาเสริมโงเ่เฮง เสริมฮวงจุ้ยต่างๆ มันจะได้อะไรที่มันมืดมนหมองมัวน่ะ มันจะได้ดีขึ้น แล้วช่วงนี้พยายามนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะบางคนช่วงนี้เครียดนอนไม่หลับ แล้วมันฝันร้าย แล้วมันรู้สึกว่ามันพักผ่อนไม่เพียงพอ มันจะส่งผลต่อปัญหาสุขภาพสายตาความเครียดความดันไมเกรน หรือมันรู้สึกแบบ มันไม่มีความสุขอะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องดูแลนะคะ ปรึกษาหาหมอได้นะ หรือบางคนช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะลำไส้อวัยวะภายในช่องท้อง อันนี้ก็ต้องดูเรื่องของอาหารการกิน หรือบางคนเป็นแก๊สเป็นลมในกระเพาะช่วงนี้อาจจะมีเข้ามาได้ แต่โดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายหรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีดำสีเทาต่างๆ อย่าเอาตัวไปยุ่ง เก้าดาบอาจจะหมายถึงเรื่องคุกเรื่องตารางหรือเรื่องคดีความ เพราะฉะนั้นตัวเราเองต้องเซฟตัวเองด้วย อะไรที่มันดูมีความเสี่ยงจะเป็นเรื่องของผิดกฎหมายหรือการถูกหลอกถูกโกงหรือเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยน่าไว้ใจ ก็อย่าไปเสี่ยงกับตรงนั้น อย่าเอาตัวเองไปอยู่ใกล้คุกใกล้ตาราง อันนี้คือคำแนะนำเพิ่มเติม ทำบุญเสริมดวงด้วยการบำรุงการศึกษา ซื้อหนังสือบริจาค หรือทำบุญทุนการศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาที่มันเป็นแสงสว่างทางปัญญา หรือจะทำบุญกับมูลนิธิโรคตา หรือให้แสงสว่าง อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องการมองเห็นเกี่ยวกับสายตา เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับแสงสว่างได้หมดบำรุงค่าไฟก็ได้ เติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ หรือทำบุญกับมูลนิธิโลกตา หรือแสงสว่างทางปัญญา คือทำบุญให้ทุนการศึกษา หรือซื้อหนังสือไปถวาย ไปแจก ไปทำบุญ อะไรอย่างเงี้ย แก้เคล็ดเสริมดวง โดยรวมเนี่ยไพ่ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วจะมีความสุขมากขึ้น แต่ขอแค่ว่าอย่าไปคาดหวังสูง หรืออย่าไปกะเกณฑ์อะไรกับชีวิตมากจนเกินไป ท้ายที่สุดพอมันไม่ได้ดั่งใจเรา แล้วเราจะรู้สึกเครียดและกดดัน แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขนะโดยรวมไพ่เป็นไปในทิศทางที่ดีก็ขอให้ชาวราศีมังกรโชคดี คิดบวกเข้าไว้ทุกอย่างกำลังจะดี ส้มมาเป็นกำลังใจให้ อย่าลืม subscribe อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิป เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ